เข้าสู่สนามกลับมาติดตามกันต่อนะครับเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดในคืนนี้แล้วครับ เนี่ยครับนักชกทางด้านมุมแดงในวันนี้ก็คือหยกขาวศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับ จะเจอกับทางด้านของเพชรวิทยาโรงเรียนกีฬาโคราชครับทางด้านมุมน้ำเงิน ดูกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เท่ากันนะครับเอาละครับ รำไรไหว้ครูครับคู่ปิดท้ายของมวยไทยราชดำเนินค่ำคืนนี้ครับผลงานของเชฟกระทะเหล็กบุญธรรมภาคโพนะครับร่วมกับทีมงานของกลุ่มพลังใหม่คุณสมหมายสกุลเมตตาจะจัดใหญ่ในวันที่สามสิบพฤษภาคมนี้นะครับยอดธงไทยเทพบุตรพงศิริกับสิงห์สุริยาแล้วก็ยอดบัวแดงต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับลมทะเลแล้วครับแล้วก็ซุปเปอร์บอลครับซุปเปอร์บอลกับยามิน
อ่ะ ส่วนเพื่อนหน้าก็อย่าพลาดนะครับเมืองไทยกับยอดพนมรุ้งครับสลาตันกับพิชิตใจกับตัดเกณฑ์กับเพชรสี่หมอก เอส ดี ยี่สิบแปดนะครับถ่ายทอดสดยี่สิบสามส่วนยี่สิบเอ็ดกระโดดไปเที่ยวขอนแก่นก่อนนะครับพี่น้องชาวขอนแก่นสารคามอุดรอุบลแถวนั้นครับไปเจอกันครับที่ขอนแก่น เอส ดี ยี่สิบแปดถ่ายทอดสดให้ชมเช่นเดียวกัน หยกขาวศิษย์เชฟบุญธรรมครับ ประไนบุตรวิไลครับเจ้าเอิร์ธครับแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สิบเจ็ดปีครับ จากเมืองเลยแม่นานๆจะมีนักมวยจากเมืองเลยครับมุมแดง อยู่กับเชฟบุญธรรมครับหกสิบหกชนะสี่สิบสี่ครับนี่ประวัติคร่าวๆทั้งคู่ครับ
มาดูที่ทางด้านของเพชรวิทยาบ้างนะครับ เพชรวิทยาโรงเรียนกีฬาโคราชนักชกวัยสิบแปดปีนะครับเกิดหกธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับภูมิลำเนาถิ่นฐานบ้านเกิดของเขา บึงกาฬแล้วครับอำเภอเมืองบึงกาฬแล้วครับอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ
ครับ
ปัจจุบันซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาโคราชนครราชสีมาแล้วครับมีอาจารย์จุ้พยุงศักดิ์รักษัตริย์นะครับแล้วก็นายกสุรวุฒิเชื้อชัยครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนั่นคือประวัติคร่าวๆย่อๆของทางด้านเพชรวิทยาครับ
นะขอบคุณ บี อี ซี Tero Entertainment จำกัดมหาชนนะครับวันนี้ยอดค่าผ่านประตู หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองพันหกร้อย บาทครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองพันหกร้อย บาทโปรโมเตอร์บุญธรรมภาคโพยิ้มได้อย่างมีความสุขครับ
นักชกในสังกัดก็ชนะหลายคนด้วยนะครับเอาละครับ กลับมาที่มุมถอดมงคลแล้วครับ ถอดมงคลครับ ผู้ที่ถอดมงคลให้กับทางด้านของเพชรวิทยาก็คือพิชิตชัยศรีปานแล้วครับ ทีมงานของโรงเรียนกีฬาโคราชครับ
อยู่ในทีมงานของเจ๊แก้วนะครับเจ๊แก้วโคราชครับนี่เป็นนายตำรวจครับมุมน้ำเงิน ฝ่ายแดงก็ทีมงานของเชฟบุญธรรมครับขึ้นไปถอดมงคลให้ อ่ะดูคู่นี้ครับจะสำเร็จในช่วงการถ่ายทอดสดหรือเปล่า ก็เรียนย้ำนะครับยี่สิบเอ็ดเราไปเจอกันที่จังหวัดขอนแก่นครับยี่สิบสามกลับมาเจอที่กันอ่างยักษ์ราชดำเนินครับเมืองไทยกับยอดพนมรุ้ง
อืม
ผลงานของคุณสมจิตแว่นแก้ว ผู้กองรันครับประสานงานกับคุณชาญฉลาดครับจัดให้พี่น้องชาวขอนแก่นได้ดูครับมวยดีการกุศลนะครับ
นั่น ศาลตำนานโค้นะครับคุณเจ้าชายที่สนามมวยเวทีมวยชั่วคราว
ฮะ ครับ
หน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีคุวานันท์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแล้วครับแฟนมวยชาวอีสานไปติดตามกันได้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายรายการที่น่าสนใจนะครับยี่สิบ ที่ราชดำเนินอย่างนี้ครับฉลองตำแหน่งสสของตชัยวัฒน์ มงคลแก้วกับชันฤทธิ์ เพชรรุ่งใส่กับสุรชัยพลอยวิทยากับชัยนะครับแล้วก็ยี่สิบสองเพชรเจ้าพระยาครับเสียยูริ พญาเสือขาวจัดส่วนเป๋กับตักกศิลาแล้วก็น้ำพองน้อยดวลเข่ากับทางด้านของสมเกียรติทอมโนธรรมรักษาครับโมฮอค กับรุ่งเพชรเออรุ่งพิทักษ์นะครับโมฮอคกับทางด้านของรุ่งพิทักษ์
ครับ อ่ะดูคู่นี้นะครับ เลยกับบึงการครับหยกขาวสิบเจ็ดเพชรวิทยาสิบแปดครับโรงเรียนกีฬาโคราช ปิดท้ายรายการครับ กรรมการชัยยุทธขำนเรศครับบนเวที ทำหน้าที่เป็นผู้ชี้ขาด มีหน้าที่สับแล้วก็เซฟนักมวยครับ ให้คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับคุณประสิทธิ์
สมชัยดำรงกิจวินิตกุลสมบูรณ์ประภาวงศ์และก็ชุมพลอินทยศนะครับ
ครับ
นี่คือคู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดนะครับ ถ้าไม่นับไม่น็อก ทีมงานช่องสามแจ้งมาแล้วนะครับว่าท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดทางบ้านจะได้ดูแค่สามยกเท่านั้นแหละครับ
อ่า
ถ้านับถ้าน็อกก็อาจจะจบภายในสามยกนะครับ ติดตามได้นะครับมวยไทยราชดำเนินทางช่องสาม เอช ดี ยี่สิบแปด
จบจากรายการนี้นะครับกดไปดูหมายเลขสามสิบสามครับชมข่าวสามมิติ ความเข้มข้นของการบ้านการเมืองครับหลังจากนั้นก็ดูไฮไลท์มวยไทยราชดำเนินกันต่อนะครับ เก็บตกในรอบผลงานสัปดาห์ที่ผ่านมา มีต้นกล้ามีรุ่นกลางรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก มีช็อตมันๆครับ ช็อตน็อกให้แฟนๆได้ลุ้นได้เชียร์กัน
แล้วก็อย่าลืมนะครับ สาม เอช ดี ยี่สิบแปดจะกลับมาถ่ายทอดสดมวยดีวิถีไทยจากสนามมวยบัวดีน่าแพร่กษาสมุทรปราการอีกครั้งในวันอาทิตย์นี้แหละครับอาทิตย์ที่สิบเก้าพฤษภาคมนี้ครับ เจอกันได้ที่บัวดีน่าแพร่กษาสมุทรปราการนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไป
ครับ
สจวิชิต จัดคู่เอกนะครับคู่เอกก็เป็นคมอาวุธเอฟเอกรุ๊ปกับทางด้านของฤทธิ์อัยราแล้วก็สีมนุษย์ดวลเข่ากับโลโบนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีสอนทองกับกำชัยวังหินเล็กใส่กับโจ๊กเกอร์นั่นคือสี่คู่ถ่ายทอดสดนะครับ มวยดีวิถีไทยวันอาทิตย์นี้นะครับ ที่แพร่กษาสมุทรปราการครับสาม เอช ดี ยี่สิบแปดจะถ่ายทอดสดแล้วครับ
ยกต้นๆครับ ยังไม่มีไกลกล้าเร่งกล้าบุมบามผีผลามนะครับ ดิสเบรกยาวๆครับทั้งคู่ เลยกับบึงการครับพักสักครู่ครับผ่านยกแรก
เข้าสู่สนามนะครับกลับมาติดตามกันต่อครับ บรรยากาศสดๆในช่วงระหว่างพักยกนะครับกล้องจับอยู่ที่ทางด้านของหยกขาวแล้วครับดาวรุ่งในสังกัดของเชฟกระทะเหล็กบุญธรรมภาคโพเลยครับ เนี่ยครับรอบรั้วริงไซด์เต็มไปด้วยแน่นไปด้วยชาวต่างชาติแล้วครับวันนี้ต้องบอกว่าหนาตาครับ
ช่วงพักยกให้น้ำครับ มีการเทรนมีการตุ้นมีการสอนครับ ตรงไหนเป็นจุดบอบบางจุดไหนเป็นจุดต้องปรับปรุงแก้ไขครับ นักสู้จากเมืองเลยนะครับหยกขาวศิษย์เชฟบุญธรรมครับสิบเจ็ดปีเพชรวิทยาโรงเรียนกีฬาโคราชจากบึงกาฬครับ นี่ครับชาวต่างชาติยังไม่หนีไปไหนครับยังมีความสุขอยู่กับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ กีฬาก็ทำให้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นครับนั่นก็คือการต่อสู้ในรูปแบบศิลปะแม่ไม้มวยไทย ไปทั่วทุกทวีปแล้วนะครับได้ดูสารคดีได้ดูครูมวยครับเป็นตัวแทนของพวกเราไปสอนแอฟริกาใต้ น่าปลื้มใจครับคุณประสิทธิ์ครับ
นั่นแหละครับมาแล้วก็ต้องให้คุ้มนะครับคุณชัย
ครับ
กลับไปแล้วว่าก็ไม่รู้เมื่อไรจะได้กลับมาอีกนะครับแต่ว่าอยากให้มาบ่อยๆแล้วครับเมืองไทยสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายครับตอนนี้เมืองรองท่องเที่ยวก็
อ่า
ทางรัฐบาลก็ประชาสัมพันธ์กันอย่างเต็มที่นะครับ เอาละครับ สวนผลไม้ชายทะเลน้ำตกภูเขามีหมดทุกอย่างครับสมบูรณ์ เต็มที่ครับเมืองไทย
ติดตามนะครับ ยกที่สองครับ ชัยยุทธ ขำนเรศกระตุ้นแล้วครับออกอาวุธหน่อย นี่ครับเสียงดังชังชัดครับอาจารย์ชัยยุทธ ขำนเรศ แม่นักมวยจากเมืองเลยนานๆจะเห็นสักครั้งหนึ่งครับ ขยับโยก ดิสเบรกถีบไว้ แม่สงครามแข้งยาวๆครับถีบยาวๆครับ เพชรวิทยาโรงเรียนกีฬาโคราช
นะครับเป็นดาวรุ่งคุณชัย
ฮะ
โรงเรียนกีฬาโคราชมวยดังๆเยอะครับพิชิตชัย
ครับ
เด่นพนมนะครับเพชรศรีหมอก
ครับ
แชมป์มวยรอบล่าสุดก็คิงสตาร์แล้วครับแล้วก็อีกหลายต่อหลายคนครับมาจากโรงเรียนกีฬาโคราชทั้งนั้นแหละครับสถาบันการศึกษาที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของกีฬาโดยเฉพาะมวยไทยล่ะครับ
ฮะ ครับ มีอาจารย์จุนะครับจากโคราชเจ๊แก้วจากโคราชผอ.ครับ จากโคราชแล้วก็นายกเทศมนตรีครับสนับสนุนด้วยครับผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ลงสัญญาเป็นนามแบบ เอ็ม โอ ยู เลยนะครับ ส่งเสริมกันอย่างต่อเนื่องครับที่โคราชโรงเรียนกีฬาโคราช ตอนนี้กีฬาเยาวชนก็จัดแข่งขันอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวครับจังหวัดบุรีรัมย์ กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติครับ แต่ยังละเอียดอยู่ครับอาวุธ เรียนย้ำว่าจะได้ชมเพียงสามยกเท่านั้นนะครับคู่นี้ กราบขออภัยแฟนๆด้วยครับ ใครอยากทราบผลก็ติดตาม ผลการแข่งขัน ทางโลกโซเชียลได้เลยนะครับ
โอ้โหยกขาวนะครับกระแทกหมัดซ้ายแล้ววนออกนิดเดียวครับ อ่าเสียท่าเลยครับทางด้านของเพชรวิทยาครับ เอาละครับแข้งขวา เบิกร่องนำทางเข้าไปครับในช่วงท้ายๆแล้วครับของยกที่สองคืนคืนด้วยขวาเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เชฟมีความสุขเลยครับเพราะว่านักชกในสังกัด ขึ้นเวทีครับที่ผ่านมาต้องบอกว่ายังไม่ ผิดหวังเลยครับ โชว์ผลงานกัน ได้ดีแทบจะทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเสาโท ไม่ว่าจะเป็นเพชรศรีนินหรือว่าทางด้านของ นั่นแหละครับ ฝันพยัคฆ์
อ่ะปลายยกที่สองครับสัปดาห์หน้าอย่าลืมครับจิตเมืองนนท์รายการใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นเมืองไทยยอดพนมรุ้งย้ำอีกทีครับสลาตันพิชิตชัยกับตันเคนเพชรศรีหมอก อ่ะพักอีกทีครับยกหน้าเหลือยกเดียวครับ
เข้าสู่สนามนะครับกลับมาตามกันต่อครับ บรรยากาศสดๆในช่วงระหว่างพักยกแล้วครับของมวยไทยราชดำเนินครับนี่เป็นภาพมุมสูงเลยนะครับ ช่างภาพนั้นให้ดูแล้วครับทางด้านของหยกขาวครับตัดกลับมาที่ทางด้านของเพชรวิทยาแล้วครับ เพชรวิทยาโรงเรียนกีฬาโคราชนี่เป็นชื่อนักมวยนะครับคุณเชื้อชายไม่ได้เป็นชื่อศึกนะครับมันมีชื่อศึกด้วยนะครับ
ครับ อ่า <laughs>
ชื่อศึกของเพชรวิทยาแล้วครับของโปรโมเตอร์วิทยาเพชรสี่หมื่น
ครับ
ที่เพิ่งจะจัดไปเมื่อวานที่ผ่านมาครับ ต้องบอกว่าพลิกสนั่นเลยครับ
อ่ะไปดูไฮไลท์ก่อนครับ ยกที่ผ่านมาช็อตงามๆ เอส ดี ยี่สิบแปด เรียนย้ำนะครับจบรายการนี้กดหมายเลขสามสิบสามครับชมข่าวสามมิติ แล้วต่อด้วยไฮไลท์มวยไทยราชดำเนินครับ ไม่ครับตบซ้ายและออกข้างครับ ลีลาไม่ธรรมดาครับยังอยู่นะครับนี่ทีมงานของเชฟบุญธรรมครับโปรโมเตอร์บุญธรรมภาคโพ ขนทีมเชียร์มาเยอะเลยครับวันนี้ น่าจะเป็นคนกลุ่มรุ่นใหม่ๆครับไม่คุ้นหน้าคุ้นตาครับคุณประสิทธิ์มาตั้งแต่หัววันแล้วนะครับ
นั่นแหละครับ อืมนั่นแหละครับอยากให้มากันเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการไหนครับอยากให้มาสัมผัสแล้วครับ มาร่วมบันทึก ไว้ในความทรงจำนะครับเอาละครับยกขาวหมัดขวาศอกขวามาแล้วครับเกมเปิดแล้วครับ สองยกที่ผ่านมาก็ ต้องบอกว่าดูชั้นดูเชิงอ่านใจแล้วครับยกนี้ไม่รีรอแล้วครับทางด้านของเพชรวิทยาเป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาแต่ว่ายกขาวครับ ได้โอกาสนี้จัดเป็นชุดเลยครับ
เอาละครับ ได้ดูแค่สามนาทีนะครับ ถ้าไม่จบยกนี้ต้องกราบขออภัยครับติดตามผลการแข่งขันทางโลกโซเชียลกันได้ เริ่มจะขยับเร็วขึ้นแล้วนะครับ หยกขาวเพชรวิทยาคนละแข้ง
นั่นแหละครับ
ค่อยๆซึมไปเรื่อยๆครับเพชรวิทยา บึงกาฬนะครับน้ำเงิน ฮุกซ้ายวางแข้งขวาครับหยกขาว
ไม่ได้กลัวเกรงศักดิ์ศรีเหมือนกันนะครับทางด้านของเพชรวิทยา ถึงแม้ว่า นั่นแหละครับจะมาเยือนที่ราชดำเนินแห่งนี้ไม่บ่อยเท่าไหร่ครับวันนี้รั้งท้ายแล้วครับ แต่วันข้างหน้าไม่แน่เขาอาจจะพังอาจขึ้นมาเป็นนักชกระดับซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าวงการมวยเมืองไทย
อ้าว ก็ต้องผ่านแบบนี้มาก่อนนะครับ ก่อนจะจบมหาวิทยาลัยก็ต้องระดับประถมมัธยมม.ปลายแล้วก็เข้ารั้วมหาวิทยาลัยครับต้องอย่างนี้ครับ คู่หลังคู่ประกอบคู่ก่อนเวลาไปก่อนครับ ค่อยๆพัฒนาฝีมือไปเรื่อย ข้อสำคัญครับตั้งอยู่บนความซื่อสัตย์ครับ โดยเฉพาะมวยไทย มีกฎหมายชัดเจน เริ่มจะแรงขึ้นแรงขึ้นคุณประสิทธิ์
นั่นแหละครับใครที่คิดคดทรยศต่อวงการมวยนะครับ โอ้ยหมัดขวามาแล้วครับเพชรวิทยา อ่าใครที่คิดคดทรยศต่อวงการมวยซึ่งเป็นกีฬาอาชีพนะครับแล้วก็เป็นกีฬาที่มีครูครับนั่นแหละครับ เขาผู้นั้นต้องรับโทษแหละครับเพราะว่ากีฬามวยมีพระราชบัญญัติรองรับนะครับ พระราชบัญญัติกีฬามวยรองรับนะครับที่ผ่านมาต้องบอกว่านั่นแหละครับ
อ้าว
นอนสังเตมาแล้วหลายต่อหลายคนแล้วครับ
อ้าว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 จะจบเลยหรือเปล่าครับถ้าจบภายในยกนี้จะขอบคุณครับเลยนะครับ ขอบคุณครับเหมือนขอบคุณครับ บี ซี เทโรครับ พยายามผลักดันส่งเสริมมวยไทยครับ ด้วยปณิธานแน่วแน่ครับเอาครับอะไรก็เกิดก็ต้องสู้กันต่อไปครับ ศึกมวยไทยราชดำเนินโอ้ยแข้งกับหมัด สะดุ้งสะดุ้งแล้วคุณประสิทธิ์
อ่านั่นแหละครับ อย่าออกอาการได้เห็นนะครับ โดนตรงไหนก็เก็บอาการซ่อนอาการได้ดีเลยครับ เอาละครับ ศอกซ้ายดังเข้าไปศอกขวาตามโอ้โห
น่าเสียดายครับเวลาถอยหลังนับ น้อยลงไปทุกทีวินาทีแล้วนะครับ โอ้โหกำลังสนุกเลยนะครับคู่นี้ แม่เจียนไปเจียนอยู่ด้วยกันทั้งคู่ครับ ปลายยกที่สามครับ ต้องติดตามเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วนะครับ อ่ะคุณประสิทธิ์ทวนผลการแข่งขันเลยครับอีกครั้งหนึ่งครับเชิญครับ
เอาละครับไปดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาอีกครั้งนะครับ นั่นแหละครับ